AMARINTV
ศาสตร์ลับสุสานคนเป็น
เปิดโปรแกรมศาสตร์ลับสุสานคนเป็น ค้นหาอาจารย์ฐาปนะอังกับศรีผู้เชี่ยวชาญศาสตร์การทำแซกี ระบุพิกัด สุสานเนวาน่าเมโมเรียลพาร์ค บ้านบึง ชลบุรี ข้อมูลกำลังอัปโหลด อัปโหลดสำเร็จ
อาจารย์ครับพามาถึงตรงนี้จะให้ดูอะไรฮะ
ก็จะพาไปชมแซกีปรับดวงของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ครับ เป็นการเตรียมสุสานเอาไว้เพื่อที่จะให้ส่งผลดีถึงลูกหลาน สีสันต่างๆแล้วก็ลวดลายนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเราจะเอาลายไหนก็ได้มาทำนะทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องสอดคล้องกับ วันเดือนปีเกิดของผู้ทำแซกีด้วย แล้วก็ลวดลายเนี่ยก็จะต้องเป็นลวดลายที่เป็นมงคลการทำแซกีเนี่ยเราจะยึดถือถึงเรื่องของพลังงานที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลตัวแทนสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ย บางครั้งเนี่ยต้องออกแบบให้มันสอดคล้องกับเรื่องราวเพราะฉะนั้นแซกีแต่ละแปลงเนี่ยก็จะมีเรื่องราวเฉพาะของแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกัน อ่าอย่างกรณีนี้ถ้าเราดูดีๆก็จะเห็นว่ามีรูปท้าวเวสสุวรรณอยู่ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างอื่นๆกันดีครับ แปลงนี้นะครับ เขามาทำเสริมในเรื่องของธุรกิจร้านอาหารแฟรนไชส์ สัญลักษณ์ปลาคาร์ฟเนี่ยหมายถึงโชคลาภการเงินการสนับสนุนจากลูกค้าเขาต้องการลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติและก็นักท่องเที่ยวครับ ถ้ามองไปอีกทีนึงจะเห็นว่าป้ายเนี่ยมีลักษณะของสองสีคือสีดำเป็นตัวแทนของธาตุน้ำ โค้งโอบข้างหลังคือสีเขียวคือธาตุไม้ส่วนสีแดงก็คือธาตุไฟเรียกได้ว่าเป็นความสมดุลระหว่างธาตุน้ำก่อเกิดธาตุไม้แล้วก็มาหล่อเลี้ยงธาตุไฟ ได้ทั้งชื่อเสียงผลงานและก็เรื่องเงินทองด้วยครับ
ก็ก็อยากทำเหมือนกัน คือคือเราก็พยายามทำของเราให้มันดีที่สุดแหละ แต่ถ้ามันมีแบบเครื่องแบบช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจช่วยทำให้เราสบายใจเพิ่มขึ้นมันก็โอเคครับ
ด้านบนนี้คือแซกีที่มีรูปแบบการสร้างเป็นตัวอาคารครับ รูปแบบภายนอกของแซกีปัจจุบันนี้มีหลากหลายนะครับไม่ได้จำกัดแต่ว่าจะต้องเป็นรูปร่างเหมือนกับสุสานหลุมศพเท่านั้น ที่เห็นใหญ่โตแบบนี้ ดูนะครับ หลายๆคนก็คงนึกว่าเฮ้ยเป็นบ้านนี่จริงๆแล้วไม่ใช่นะเป็นแซกีครับ ที่ต้องมีขนาดใหญ่โตแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าขนาดนี้เป็นแซกีสำหรับครอบครัวใหญ่หรือเรียกว่าเป็นแซกีประจำวงตระกูล ซึ่งรูปแบบที่หลากหลายแบบนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการสร้างโดยอาศัยหลักวิชารูปทรงต่างๆเนี่ยต้องสอดคล้องกับดวงชะตาแล้วก็เรื่องราวของตระกูลแต่ละตระกูลครับ และนี่ก็เป็นอีกดีไซน์หนึ่งของแซกีนะครับ ความรู้สมัยใหม่ผนวกเข้ากับศาสตร์ดั้งเดิมโบราณสามารถดีไซน์ออกมาได้สอดคล้องกันรูปแบบที่ modern แบบนี้โปร่งโล่งสบายดูแล้วมินิมัม แต่จริงๆแล้วเจ้าของแซกีเนี้ยเป็นคนที่มีความเข้าใจในเรื่องของฮวงจุ้ยเป็นอย่างดีเพราะว่าทำไมรู้ไหม เขาออกแบบให้มีสายน้ำของเขาเองเลยอยู่ในพื้นที่แซกีนี้ แล้วน้ำมันเนี้ยก็จะต้องเป็นน้ำที่ไหลเอื่อยๆเพราะว่าน้ำที่ไหลเอื่อยเนี่ยพูดถึงโอกาสที่มา ในจังหวะที่เราคว้าได้พอดิบพอดีสายน้ำเป็นตัวแทนของพลังงานหยางเพราะว่าชีวิตเราเนี่ยชีวิตมนุษย์เราต้องการการเคลื่อนไหวแซกีเนี่ยสื่อถึงพลังงานที่ยังมีชีวิต เราก็จะเห็นว่ากระแสน้ำตัวนี้ไหลเอื่อยๆหมายถึงโอกาสที่มาพอดีพอดีจับต้องได้
ถ้าพฤติกรรมนี้มีจริงผมอยากนิพพานครับ
และจุดนี้นะครับ คือแซกีแปลงเล็กที่เราเรียกกันว่าแซกีเต่ามังกร เต่ามังกรเนี่ยครับเป็นสัญลักษณ์สูงสุดแห่งมงคลในเรื่องของฮวงจุ้ยเป็นสัญลักษณ์ที่สืบทอดตกทอดกันมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงหลายร้อยปีก่อน คนที่ทำเนี่ยก็คือขุนนาง หรือว่าแม่ทัพเป็นแซกีที่ทำแล้วส่งผลเลยทันที ถ้าเราลองมองเข้าไปดูดีๆนะครับเราจะเห็นว่าลักษณะของเต่ามังกรเนี่ย ศีรษะ ของเต่าจะเป็นหัวมังกรหัวมังกรเนี่ยเป็นตัวแทนของอำนาจวาสนาบารมีกระดองเต่าเนี่ยจะเป็นตัวแทนของอายุมั่นขวัญยืนเพราะว่าเต่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีอายุยืน นอกจากนี้กระดองเต่าเนี่ยยังหมายถึงการปกป้องคุ้มครองคุ้มภัยได้อีกด้วยแซกีเต่ามังกรเนี่ยจะเป็นแซกีที่เหมาะสำหรับคนที่ยังมีทุนทรัพย์ไม่มากแต่เราเราอาจจะบอกได้ว่าเป็นแปลงแซกีสำหรับการเริ่มต้น เต่าหนึ่งตัวต่อหนึ่งเรื่อง เราสามารถเลือกเรื่องราวได้ว่าตัวเราเองเนี่ยเราต้องการเรื่องอะไร มีจุดประสงค์ในการทำเรื่องอะไรหรือเราอาจจะให้สินแสเป็นคนเลือกให้เราก็ได้ ในสมัยก่อนเนี่ย แซกีแปลงเล็กแบบนี้ สามารถทำแก้ชงได้อีกด้วย กลุ่มคนที่หันมาทำเต่ามังกรมีหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เจอปัญหาในเรื่องของคดีความการงานการเงินหรือว่าต้องการการสนับสนุนจากเจ้านายให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกลุ่มคนที่ต้องการกำลังใจไม่ว่าจะเป็นกำลังใจในเรื่องของการสอบแข่งขันการเริ่มต้นธุรกิจมีทุกสาขาอาชีพเลยที่ได้มาทำเต่ามังกรกับผมแซกีเต่ามังกรเนี่ยนะครับใครๆก็ทำได้ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ นอกจากเต่ามังกรแล้วในบางพื้นที่เราอาจจะเห็นแซกีในรูปแบบอื่นๆเช่นทำเป็นรูปของนกฟีนิกซ์ ทำเป็นรูปของกิเลน หรือแม้แต่มังกรก็มีครับ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าไม่ไม่เคยทำพิธีกรรมแบบนี้
ขอให้ทุกท่านเตรียมพร้อมนะครับทำใจสงบสงบสูดหายใจเข้าลึกๆสามครั้ง
คือเป็นคนกลัวเลือด พอเห็นเลือดก็ต้องตกใจ คือตอนนั้นตกใจอยู่แล้วตอนที่เทเลือด
สนับสนุนรายการโดย สำนักฮวงจุ้ยกระแสธาตุ เนวาน่าเมโมเรียลพาร์ค สถานที่แห่งความทรงจำ สงบสุขชั่วนิรันดร์